ครับนี่ก็คือว่า กะเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างครับ น้ำมันครับหยอดไปครับหยอดเข้าไปครับหยอดเบิ่งแล้วเบิ่งซูเปอร์ลีนครับแน่นบ่นี่ครับนี่คือว่าแน่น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 ตับเลยครับนี่คือว่า ซูเปอร์ลีนแน่นอิหยังแน่นครับกิ๊บแน่น ทุกอย่างครับโอเคครับการทำงานเฮาก็ อย่าให้มันเพราะว่าที่ผ่านมามันเคยมีประวัติครับเด้อประวัติว่ากิ๊บหลุด แขนขาดครับนี่ก็คือว่าเฮาต้องดูแลตรงนี้ครับจุดหลักๆเลยครับกันอยู่ที่ว่ากิ๊บเบิ่งกิ๊บเบิ่งน้ำมันเบิ่งขนมกงครับเบิ่ง รางครับเบิ่งรางแล้วก็เช็คทุกอย่างครับเช็คตัวนี้เช็คโซ่เช็คไหนเช็คน้ำมันข้างล่างการ เป็นจั่งใดลูกปืนรางลูกปืนอิหยังครับเช็คให้ดีครับเด้อเช็คให้ดีบ่ว่าจะเป็นพวก ในเรื่องของชุดมัดครับก็เบิ่งครับเบิ่งในเรื่องของชุดมัด ตัวนี้ก็คือว่าก็เฮ็ดงานมาก็ ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะถึง3เดือน4เดือนแล้วครับในของซีซั่นนี้ครับก็ต้องมีการสึกหรอเนี่ยครับมีการเนี่ยนี่ก็คือว่า นี่หลวมบูทหลวมครับบูทหลวม เพราะว่าบูทต้องเช็คทุกปีครับเช็คทุกปีเช็คใหญ่ทุกปีครับ ในเรื่องของฝุ่นนี่ก็มีแน่ธรรมดาครับเฮาก็มาเช็คตรงนี้แคะฝุ่นตรงนี้แคะออกให้มันดีๆครับดีๆนี่เรื่องกิ๊บครับกิ๊บนี่ก็สำคัญนะครับนี่กิ๊บนี่ก็ต้องเบิ่งให้ดีๆครับต้องเบิ่งให้ดีทุกอย่างครับอย่าให้มัน นะครับอย่าให้มันเสียหายได้ครับอย่าให้มันเสียหายได้เสียหายมาแต่ละเทื่อแล้วมัน บ่คุ้มครับมันบ่คุ้มกัน มาส่วนตรงนี้แล้วก็ชุดนี้ก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าน็อตเซฟตี้ครับก็เป็นน็อตของยูแซกครับเด้อ เป็นของยูแซกครับก็ ความเหนียวก็อยู่ที่ 8.8 ครับก็มีน็อตซิมเมอร์ น็อตดำซิมเมอร์แล้วก็น็อตยูแซกแล้วก็มาเป็นของ อีกอันหนึงครับ 10.3 ครับผมบ่แน่ใจเนาะเป็นของคูโบต้าครับนั่นแข็งจะแข็งกว่ายูแซกครับจะแข็งกว่ายูแซก ในเรื่องของการตัวนี้ก็เบิ่งครับเบิ่งเช็คเบิ่งเช็คทุกจุดนะครับเช็คทุกจุดนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นตรงไหนที่ว่า มันจะดีครับดีเราก็ save ไว้ครับ save ไว้ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็บ่มีหยังหลายครับบ่มีหยังหลายครับเบิ่งในเรื่องของการ เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมการลงงานครับก็ทุกๆท่านครับฝากครับเด้อก็บ่แม่นว่า บ่แม่นอย่าไปมองข้ามครับอย่าไปมองข้ามในเรื่องของการเช็ครถครับเพราะว่าหยังเวลามันพลาดมาเสียหายมาโอ้ย ว่าแล้วตัวว่าแล้วตัวจังซี่นี่ครับนี่ ข้อสำคัญนะครับเด้อ เอาละครับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับเด้อ สวัสดีครับ เอาละครับเด้อครับเด้อนี่ก็คือว่า ก็ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปนะครับเด้อคลิปในเรื่องของการทำงานการ ดูแลรักษาเครื่องก็มีในการดูแลรักษาเครื่องครับ ก็ อาจจะเบาบางครับเนาะ อาจจะเบาบาง อันนี้ครับ นี่ครับ กับลูกชายครับ ลูกชาย เป็นไงลูก ลูกหลา
อยากกลับบ้าน
โอ้ย หาเงินเฮ็ดงาน จะธรรมดาครับเนาะ ลูกชายก็ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ข้าวใหม่ปลามัน อยากกลับบ้าน อยากกลับหาแต่เมียนะ โอ้ยเนาะ ก็เลยบอกว่าหาเงินก่อนลูกเอ้ยครับ หาเงินได้หลายๆ หาเงินได้หลายๆ มันบ่ไปไสดอก มันบ่ไปไสก่อน นี่ครับ เช็คครับ เช็คครับเด้อ เช็คเครื่องครับ เช็คเครื่องก่อนที่จะลงงานครับ ก่อนที่จะลงงานทุกมื้อนะครับ ขนมกงนะครับ ขนมกงนี่จำเป็นนะครับ ทั้งสองฝั่ง ถ้าเสียหายหลักหมื่นนะครับเด้อ หลักหมื่นครับ สิเป็นหลักหมื่นครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็บ่มีหยังหลาย ก็บ่มีหยังหลาย ก็ฝากครับ ฝากในเรื่องของการดูแลครับ บ่ว่าจะเป็นโซ่นี่ โอ้ยเนาะ กล้องมันสลับบ่ได้ครับ กล้องสลับบ่ได้ เว้าครับเนาะ ขอบคุณนะครับ นะครับ โอเค สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ อยู่ผมครับ โต้ง ฟางซิ่งครับ นี่ครับ อ้าว โอ้ อันนี้ลูกชายสุดหล่อครับ ลูกชายสุดหล่อ นี่ครับนี่ ผมอยากเปรียบเทียบกันเนาะ เปรียบเทียบคือว่าการอัดนาปีกับนาปัง ดูแลรักษาครับ ขนมกง ต่างกันตรงไหนครับ ต่างกันตรงไหน ก็นี่ครับนี่ อัดนาปังนะครับเด้อ เพราะว่าการเกี่ยวการหยัง ทางนี้ก็จะเกี่ยวเตี้ยครับ จะเกี่ยวต่ำ ปัญหาในเรื่องของเฟืองเข้าไปอัดในขนมกงนี่ ฝั่งในก็หายห่วงครับ หายห่วงครับเด้อ อันนี้คือว่าหายห่วงเลยครับนี่ คือว่านี่ครับนี่ เฮาเอามือหมุนนี่ง่ายครับ หมุนง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นหยังคือว่าหนวดกุ้งบ่ให้มีเต็ม เพราะว่าหยัง นี่ เพราะว่าดินครับ ดิน อาจจะเคลียร์ดิน เคลียร์สิ่งแปลกปลอมเข้าไปครับ ก็เลยต้องให้มันมีช่องว่างครับเด้อ เลยให้มีช่องว่างครับ ช่องว่าง นี่ครับ นี่ก็คือว่า นี่ แล้วก็ทุกครั้งนะครับนี่ ทุกครั้งเรียกว่าขนมกง ขนมกงครับ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งที่มีจานลูกเบี้ยว ต้องเช็คนะครับ ต้องเช็คเบิ่ง ปั่นเบิ่งครับนี่ ปั่นเบิ่งครับนี่ ผมก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมี ก็ลงคลิปเกี่ยวกับดูแลรักษาเครื่องครับ ก็ในเรื่องของการซ่อมเครื่องก็ยังบ่มีครับเด้อ ยังบ่มีครับ นี่ครับ เป็นวันที่ นี่ น่าจะ 20 ต้นไหม มื้อนี้ 20 หยัง <laughs> บ่ฮู้เลยครับนี่ มึงเบิ่ง
28
ฮะ
28
28 มกรา โอ้ยเนาะ ก็หลงๆ ลืมๆ ครับ หลงๆ ลืมๆ บ่แม่นดอก เฮ็ดงานไปแล้วลืมคาวครับ ลืมคาว อันนี้ครับเด้อ นี่ครับ เป็นแปลงนาปังครับนี่ เขาเกี่ยวเตี้ยครับ เกี่ยวเตี้ย ก็ข้อดีเลยครับ เฮ็ดให้ขนมกงเฮาบ่สึกหรอครับเด้อ ครับ ก็บางท่านบางหยังก็ นี่ครับนี่ เป็นนาปังครับ เกี่ยวเตี้ยๆ ครับ เกี่ยวเตี้ยๆ ครับ หลังจากที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานครับเนาะ อัปเดตไปเมื่อวาน ก็แปลงนี้ก็ 30 ไร่ครับ 30 ไร่